ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เราพบกับผมนายกล่องส้มคนเดิม โอเค วันนี้เราก็จะมามีเกมผีมาเล่นอีกแล้วเนาะ ก็คือเกม Leftover ครับ ที่แปลว่าของเหลือ ใช่ ของกินที่เหลือ กินไว้อะไรประมาณนี้ โอเค มา ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ออกมาลองเล่นดูกัน มา ก็เพ โอเค โอ้ เป็นห้อง โอ้ผ้าสกายขาวดำ คุณเคเรียวครับ ดับเบิลยู เอส ดี คือทำการเคลื่อนไหว อุ้ยง่วงดีจัง มูคูรู้แล้ว เด็กลูกน้องลูกรัก ฉันอยากให้เธอช่วยหน่อยไงอ่ะแม่เหรอ ไอ้คลิกคือ interact กับ object โอเค escape to open the menu อะไรครับแม่เขาคือมัม ฉันทำอาหารมามากเกินไปอ่ะวันเนี้ยเออคือที่รักได้บอกช่วยเอาไปให้ เพื่อนบ้านหน่อยได้ไหมอ่ะ อืม เมื่อ cursor กลายเป็น question mark ระหว่างบทสนทนาคุณต้องตอบรับโดยการ ใส่หัวหรือพยักหน้า โดยใช้เมาส์ของคุณ โอเค <laughs> เป็นเงี้ยเหรอ เมื่อคุณออกไปข้างนอก you can right click to show เดี๋ยวแค่ไหนสปอน ดีใจที่ได้ยินนะ ทำให้แม่ภูมิใจนะล่ะ อย่าเหมือนพ่อแกนะ เดี๋ยวฉันจะเอากล่องอาหารเหลือสิบกล่องเอาใส่ไว้ในกล่องนะ แล้วก็เอาไปให้เขาเขาทีอ่ะ โอเคครับ โอเค ขอโทษนะที่สร้างปัญหาให้กับลูกนะแต่ว่าแม่ค่อนข้างยุ่งกับการเตรียมมื้อเย็นเลยอ่ะ ฉันรู้นะว่า ฉันควรจะขอลูกไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้าน่ะ แต่ว่า เธอจะไม่ทำให้เราคือลูกจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังใช่ไหมล่ะ อืม แปลกๆเว้ยเอาว่าไงอ่ะ กล่องอาหารสิบกล่องอ่าออกไปข้างนอก ไม่ทำการอย่ากลับมาจนกว่าเธอจะทำเสร็จนะ เข้าใจไหม ฮะ แม่อะไรวะ งอกงอกโอ้โหเยี่ยมสกายภาพอาร์คแม่ง มีเสียงคนเดินมาฮะ อุ้ย เฮ้ยเป็นจริงมาฝั่งนั้นโอ้ฮัลโหลสวัสดีจ้าเด็กน้อยที่น่ารักจากประตูข้ามบ้าน แล้วอะไรพาเธอมาที่นี่ล่ะ เอ๊ะ นี่อะไรอ่ะแหมของโปรดฉันเลย ฝากขอบคุณแม่ของเธอด้วยนะ ไม่เข้ากับกันก็เป็นเด็กดีหรือเปล่าล่ะโอ้เด็กดีครับผมเป็นเด็กดี อ่าดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะ ต่อไปก็ ดูแลพ่อแม่ของเธอด้วยล่ะ โอเคฝันดีนะ โอ้ยเฮียน่ากลัวไงชอบกลวะ อืม อืม โอ้ไม่ก็ฉันแปลกลองเคาะห้องนี้ดูไหม งอกงอก มีใครอยู่ไหมครับ อืม เหี้ย อยากได้อะไรอะ นี่ครับ เอาไหมอืมกลิ่นหอมน่ากินจังเลยนะ ฉันต้องจ่ายไหมอ่ะ ไม่ต้องครับ ฮ่าฮ่าโง่จังเลยนะ เอ้า เอ๊ะกูให้ฟรี งอกงอก อืม โอ้เปิดประตูว่างโอ้ อุ้ยยิงงานมาทำไมเออเออ นี่ครับ อ๋ออาหารเดี๋ยวของแม่เธอเหรอไม่มีใครต้องการมันหรอกนะ เดี๋ยวก่อนนะเธอเป็น ลูกชายที่ ลูกชายของผู้หญิงที่น่ารักที่สวยงามคนจากชั้นเก้าหรือเปล่าอ่ะ เออใช่ครับ เออก็อย่างนั้นฉันก็จะเอาไปนะมันยังอุ่นๆอยู่เลย แม่ แม่เราย้ายห้องเถอะย้ายหอเถอะ มีคนแปลกหน้ามันจะมา มันจะมาแบบนั่งแม่ไงเหรออยู่กันอ่ะไอ้เหี้ย ไม่ได้ ผมเริ่มรู้สึกไม่ดีกับหอนี้แล้วหนึ่ง ดูเหมือนว่าคนกำลังอาบน้ำอยู่นะฉันคงจะกลับมาทีหลังนะโอเค มามา อืม โอ้มีคนมามาแฮะ อยากได้อะไรจังเหรอฉันยุ่งนะ เออเอาไหมครับ เดี๋ยวจริงดิ ฉันคิดว่ามันก็มี ใครทำงานกันนะเธอรู้เปล่าล่ะ ออกไป แค่ออกไปข้างนอกซะขอบคุณนะ เอ๊ะ โอเค ไปก็ไป เหี้ยบรรยากาศน่ากลัวมากคือถึงแม้อาจจะไม่มีผีกูกูกลัว งักงอก อืมใครเดินมาเอ่ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้อยากได้อะไรเหรอเจ้าหนูน้อยน่ารัก เอ่อ อะไรพาเธอมาที่นี่ล่ะหืมมาทำไม โอ้ใจดีจังเลยนะ เธอก็เหนื่อยจากการเดินแง่แล้วก็เหนื่อยจากการเดินลงบันไดแง่ อืมไม่เข้ามาแล้วก็พักสักหน่อยล่ะไม่ครับไม่ โอ้บางทีก็ครั้งหน้านะ คำหน้าครับผมไม่อยากเข้าไป ไอ้เชี่ยกูไปกูไม่เข้าไม่เข้าไปงอนเมื่อกี้ คุณข้าไม่มีวันอยู่คุณข้าจะไม่มีใครอยู่นะ อืม เออนี่ชั้นห้าละ แจกข้าวไปได้หกกล่อง ไม่จะข้าวไปได้สี่กล่องเองนะ ฉันไม่อยากคุยกับเธอบางทีเธออาจจะ เธอจะไปบูลลี่ฉันที่โรงเรียนอ่ะไปกลั่นแกล้งฉันที่โรงเรียนอ่ะ อืมอืม ไม่มีใครอยู่แฮะ อืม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  โอเคชั้นสี่ฮะประตูเปิด เอ๊ะ เออเรียกครับ อาหารฉันจะกินอาหาร อืม เฮ้ยเฮีย ขอบคุณนะ อ่ะฉันฉันไปอดไม่ได้แล้วแม่ อืม ที่รักทำไมเธอคุณกลับมามาเร็วอ่ะฉันไม่บอกให้เธอ กลับมาหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเหรอแกว่า ขอโทษนะที่รักแม่ค่อนข้างยุ่งอยู่ตอนเนี้ยฉันแน่ใจว่าเพื่อนเพื่อน เออเพื่อนบ้านเราไม่เป็นปัญหาสักเท่าไหร่หรอกเนาะใช่ไหมคือทำได้ง่า กลับมาหลังจากที่มาเสร็จหมดแล้วนะทำให้แม่ภูมิใจซะล่ะ แม่แม่ไม่เข้าใจอ่ะแล้วก็ออกจากหองี้เข้าใจไหมอ่ะแม่ เฮีย คุณยายก็น่ากลัวเฮียหอเฮียอะไรเนี่ย เป็นกูกูไม่อยู่หรอกไอ้เฮีย หนีดีกว่า โอเคเราต้องไปชั้นข้างล่าง ชั้นข้างล่าง คาบงานเสร็จยังอ่ะ อ๋อวางไว้ตรงนี้ได้ใช่ไหม อ่ะเพจฟูด วาง อืม อืมอาบน้ำอยู่ฉันคงต้องมาทีหลัง โอเคช่างมันเถอะ ถ้าเขาไม่มาก็ไม่เป็นไร อืม มีเราลงไปชั้นห้าใช่ไหม ไปชั้นสี่เลยกัน <laughs> ไม่ยุ่งแล้ว เฮีย เฮียบรรยากาศน่ากลัวจริง งักงอกสวัสดีครับ ไม่มีใครอยู่แฮะ อ่า เอ๊ะอ๋อไอ้ห้องไอ้ห้องห้องที่เราให้ข้าวไปนี่หว่า โอเครีบลงไป วิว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  ถึงสามโอเค งักงอก ไม่มีใครอยู่แฮะ งักงอก ไม่มีใครอยู่แฮะ ไอ้เหี้ยทำไมไม่มีใครเยอะจังวะชั้นสามนี่คือไม่มีใครเลยนะครับ เราจะลองลงไปชั้นสองดู บรรยากาศน่ากลัวมากพี่ งักงอก เอ๊ะมีเสียงคนเดิน เออขอทำใจแป๊บ เออนาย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 อยากได้อะไรเหรอ เออมีข้าวมาให้ฮะโอ้ให้ตายเถอะเธอที่รู้ใจเวลาก็พอเหมาะเลยนะฉันเกิดตัดสินใจที่จะกินมา ไม่มีอะไรหรอกขอบคุณนะ ฮ่า ปกติพวกเราเคยชินกับที่มีกล่องอาหารมาอยู่ข้างล่างเงี้ยนะแต่ว่ามีเด็กนักเรียนคนนึงอ่ะพยายามเขาจะขโมยมันอ่ะฉันเดาว่าเธอทำสำเร็จแล้วนะโอเคลาก่อนนะ อย่าบอกนะว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นก็คือ น่าใช่แหละครับ งักงอก เอ๊ะมีคนเดินมา เอ๊ะเปิดกว้างซะด้วยสิ เอ้า เอ้าคุณปู่แขนขาด เอ๊ะเธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะเจ้าหนู อ่ะนี่ครับ โอ้ไม่เป็นไรเจ้าหนูฉันไม่หิวหรอกนะ เออ คุยกันเป็นไงอ่ะได้ครับได้ครับ ขอบคุณนะมันเป็นงานที่ไม่มีใครมาคุยอ่ะ เห็นไหมภรรยาฉันก็เพิ่งจากไปนะ อืมเพราะฉะนั้นฉันก็ค่าเหงาเลยทีเดียวเชียวล่ะ อืม แล้วที่อย่างนี้ฉันก็ได้เจอเธอนะให้ให้ยกตัวอย่างก็เมื่อวานฉันก็เจอกับภรรยาของฉันฮะ ในเวลาเดียวกัน ฉันรู้สึกว่ามันเป็นเมื่อเมื่อวานอ่ะที่ฉันแบบ คือร่างที่ไร้ชีวิตของเธอในแขนของฉัน มีดที่ปักอยู่ที่คอของเธอ ฉัน จะไปกัด <laughs> เฮ้ยคงลุก เธอคิดว่ามันมันผิดหรือมันถูกล่ะที่ผู้คนโดนฆ่า เยี่ย อืมผิดเอ๊ะ คือ เคยคิดหรือเปล่าว่าคนคือกิ๊กแองกี้สโนมังเวงซัมวันเฮิร์กออเลิฟ เคยคิดหรือเปล่าว่าเคยจะโกรธถ้าเกิดมีใครสักคนที่สำคัญกับเธอ ที่แบบรักที่เป็นคนรักของเธอโดนทำร้ายอ่ะโกรธแหละโกรธ คิดว่าฆาตกรรมมัน เอ่อฆาตกรควรจะได้รับการลงทัณฑ์ไหม อ่า อ่ะ ดูถ้าเธอจะเจอคนที่รักเธอแล้วแหละนะให้ในทางเดียวกันแม่ของเธอเป็นฆาตกร ไม่คิดว่าเธอควรที่จะถูก พิพากษา ถูกจัดการเหรออ่ะก็ได้ เอ๊ะช่างซื่อสัตย์แล้วก็ไร้เดียงสาจังนะ อืมเดี๋ยวมันก็ไม่ทั้งหมดหรอกมาสิแล้วก็พักสักหน่อย เอ๊ะเข้าไปได้เหรอ ไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับแม่เธอนะฉันจะจัดการเธอเอง เอา งอกงอกคือ แม่เอาเป็นฆาตกรเหรอ เอ๊ะหมายความว่าไงวะ มาทำอะไรที่ไหนจ๊ะหนู อืม ของข้าวฮะ โอ้ยไม่เป็นไรสนุกฉันไม่หิวอะ คุยกันเป็นไงไม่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  อ่ะตรงไหน อืม ตรงนั้นฉันก็ค่อนข้างเหงาเลยอะมันที่ดี อืม ไงเนี่ยชิบหายละ อืม ไงอะ การกูซีเอ๊ะไก่ ไงอะ อืม เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกับคนนี้แล้วกันข้างนี้ คือหรือว่าห้ามคุยกับคนนั้นเลยวะ เอ๊ะนี่อะไรเนี่ย คืออะไร ไม่เห็นเก็บได้เลย งักงัก ถ้าจะไม่มีใครอยู่นะ อืม เอ้ามีคนเดินมา อืม เฮ้ยผู้หญิง โอ้เฮ้ นี่เป็น นี่เป็นไงนี่ใช่ไหมคำเนียงใช่ไหมที่แบบจะต้องรับเพิ่มบ้านใหม่ที่เข้ามาอ่ะอ่านี่ครับ โอ้ใช่ ก็คืองานฉันไม่คิดเลยว่าจะได้ประสบการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะฮ่าฮ่า เอ่ออาหารเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออโคคินะ มันฟังดูไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่ามันดู แย่ๆกับคุณนะฉันคิดว่านะ เดี๋ยวมีการด้วย เอ๊ะ ชิบหายอะไรวะ เอ๊ะมันคือข้าวกล่องของแม่เราอันนี้เหรอ ทำไมเหมือนกูโดนบล็อก เคาะได้กูไม่เคาะแน่นอนไอ้เหี้ย The fuck เหี้ยอะไรเงี้ย ไม่มีใครอยู่แฮะ ไม่มีใครอยู่แฮะ โอ้ my god ชิบหายหมดแล้ว ฉันสิ โอ้ย เล่นเกมนี้ทำไมมันเหนื่อยจังวะ ไม่มีใครอยู่แฮะเหลือก็ไม่คุยกับไอ้ผู้หญิงคนนั้น โอ้ my god หึมีคนเพิ่มมาแล้วชั้นห้า ไอ้เหี้ยโอ้เด็กผู้หญิงคนนั้น แหมนี่เป็นเจ้าขี้เยกเลยไม่ใช่เหรอมาทำอะไรที่นี่อ่ะไม่มีแม่มาด้วยหรือพ่อมาด้วยหรือไง นี่กินอาหารนะเอามาฉันสิ เอาไป ฮ่าถึงหนึ่งแล้วว่าแก เข้าใจง่ายดีนะ ฮะ เธอคิดหรอว่าฉันจะขโมยอาหารคนอื่นอ่ะ ถูกต้องแล้วฉันเนี่ยแหละขโมยแล้วฉันเอาไปซ่อนเอง ฉันจะสอนให้ผู้ชายนั้นได้รับรู้นะ หมาของเขาอ่ะเลียเลียเลียฉันเมื่อวันก่อนอ่ะน่ารังเกียจจริง ฮ่าหมางั้นอ่ะคงต้องอดตายในในตอนไหนก็ได้ไงนะ ไม่คิดหรอว่าตอนจริงก็ว่าอย่าคิดว่าจะมาทำลายแผนฉันได้นะ โอ้ my god เออแล้วไอ้ผู้หญิงที่แล้วคนที่ไม่ใช่ผู้หญิงดิไอ้คนที่อาบน้ำอยู่นี่ทำไงอะ ถ้าเรากดเคาะย้ำๆนี่จะเป็นไงบอกว่าวะ เคาะได้เหรอ ไม่มีใครอยู่ โอเคมัน active นู่นนี่นั่นเยอะมากครับ ฮะ ใครอะ แหมเด็กน้อยน่ารักจากชั้นเก้าสินะคือมาทำอะไรที่นี่ตอนคนเดียวตอนกลางคืนอ่ะอันนี้ครับ อ๋อน่ารักจังเลยอ่ะเธอก็เหนื่อยมากแน่ๆโอ้ว้าว แม่เคยทำสิ่งนี้จริงเหรอ แหมฉันอยากจะรู้ส่วนผสมของเธอจังเลยนะ อืม เฮ้ยฮิรานี่ฉันนะ ฮิฮิราดี้นี่ฉันนะลอล่า ใช่ลูกรักของเธอมาหาฉันอ่ะ แค่ไงก็เป็นผู้ชายขี้มากเลยนะ ที่มีคนทำอาหารให้เขาตลอดเวลา เคยหมายความว่าไงที่หมายความว่าเคยอ่ะ อ่ะให้ฉันเดานะ ในที่สุดเขาก็บอกเธอแล้วเกี่ยวกับพวกเราใช่ไหม คือมันเป็นชู้กับพ่อกู <laughs> ชิบหายละ นะคือหมายความว่าไงอะว่ามันไม่หมายความว่าที่ฉันหมายถึงอะ ฮะ แก อีกระดีอีกระดีโรคจิต แกที่แกอยากขยับนะเจ้าหนู ฉันก็ไปที่บ้านของแม่ฉันก็ไปที่บ้านของแม่แล้ว ฉันจะฆ่าแกให้หมดเฮ้ยเฮียเออ เฮียมาเร็วมาเร็ว วิ่ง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 เฮีย ไงวะไงวะเมื่อกี้เคิร์โฮมอู้เฮีย ทำดีมากที่รัก ฉันภูมิใจในตัวลูกมากเลยนะ แล้วก็ ไปที่ห้องของเธอแล้วก็ไปที่นอนซะ แม่อะจะจัดการ อาหารที่เหลือไว้นะ ขอบคุณที่เล่นนะครับ พวกเราหวังว่าคุณจะสนุกกับเกมนะครับ ไอ้เหี้ยใจเก่งจริงเมื่อกี้ ไม่คิดว่ามันจะวิ่งได้ ไอ้เหี้ย โอ้ ก็ขอบคุณครับ <laughs> ที่ ที่ดูผมเล่นจนจบนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ